สังคหวัตถุ 4 ธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจหลักการอยู่ร่วมกับผู้อื่นคือหลักธรรม 4 ประการที่ช่วยประสานใจและเหนี่ยวรั้งใจคนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ทำให้คนหมู่มากให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกันเป็นเครื่องช่วยขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทำให้คนอยู่ร่วมกันด้วยความรักสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับสังคม เป็นธรรมที่ก่อให้เกิดความผาสุกในบ้านเมืองและประเทศชาติ สังคหวัตถุมี 4 ประการดังนี้ 1. ทานคือการให้การเสียสละการแบ่งปันเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นช่วยปลูกฝังให้เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว 2. ปิยวาจาคือการพูดจาด้วยถ้อยคำไพเราะพูดดีต่อกันจริงใจไม่หยาบคายก้าวร้าวพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหมาะกับกาลเทศะ 3. อัตถจริยาคือการขนขวายช่วยเหลือกันตามกำลังแรงกายและประพฤติตนเป็นประโยชน์ต่อกัน 4. สมานัตตตาคือการปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลายการทำตัวให้เข้ากันได้ไม่เอาเปรียบผู้อื่นแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์สุขร่วมกัน ประโยชน์ของสังคหวัตถุ 4 ธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจ หลักธรรมนี้นำมนุษย์ไปสู่ความสุขความเจริญ สังคมของมนุษย์ประกอบขึ้นด้วยบุคคลที่มีภูมิหลังแตกต่างกันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมีทั้งคนที่ร่ำรวยและยากจนดังนั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยสังคหวัตถุ 4 เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวบุคคลแต่ละคนให้มีความผูกพันกันเพื่อสังคมจะได้ดำรงอยู่ในความสงบและได้รับการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้แนะไว้ว่าถ้าสังคมใดปราศจากสังคหวัตถุ 4 แล้วสังคมนั้นก็จะมีแต่ความยุ่งเหยิงไร้สันติสุขด้วยเหตุดังกล่าวพุทธศาสนิกชนจึงทำความเข้าใจเรื่องสังคหวัตถุ 4 ให้ถ่องแท้